พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเตรียมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็เปลี่ยนเกณฑ์การใช้เงินใหม่ เป็นการเติมเงินสดโอนเงินสดแจกเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอยู่ที่ 5,000 บาทก่อนงวดแรกในเดือนกันยายน 2567 นี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะมีข่าวด่วนมาฝากคุณผู้ชมหลังจากที่พี่น้องประชาชนสอบถามเข้ามากันเยอะมากมายผ่านทางสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของสื่อหลักนะคะคุณผู้ชมว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะแจกให้เฉพาะพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคน 10,000 บาทจริงหรือแล้วพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ลงทะเบียนเข้ารับการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้รับสิทธิ์ตรงนี้หรือไม่ล่าสุดค่ะก็มีข่าวดีจากแหล่งข่าวนะคะซึ่งในส่วนของไทยรัฐออนไลน์ก็มีการโพสต์ข้อมูลนี้ขึ้นมาค่ะว่าในส่วนของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรคนไทยเตรียมเฮได้เลยปิดจ็อบดิจิทัลวอลเล็ตรับเงินสดโอนตรงเข้าในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจคนละ 5,000 บาทภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้หากคุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารก็จะเห็นนะคะว่าในส่วนของท่านทักษิณชินวัตรคุณพ่อของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นโครงการดิจิทัลวอลเล็ตผ่าน 3 นโยบายซึ่งจะต้องเป็นการเร่งด่วนค่ะแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้ทั่วถึงและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะล่าสุดนะคะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งนโยบายเรือธงเลยค่ะของทางพรรคเพื่อไทยและก็มีการตั้งชื่อใหม่โดยการเปลี่ยนชื่อเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจซึ่งงบประมาณก้อนนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีการแบ่งวงเงินตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ราวๆอยู่ที่ 165,000 ล้านบาทซึ่งจะถือว่าเป็นเงินที่จะเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วประมาณ 30-35 ล้านคนโดยจะเปลี่ยนวิธีจ่ายเงินเป็นเงินสดนะคะให้คน 5,000 บาทแล้วก็ประชาชนจะได้รับเงินภายในเดือนกันยายนนี้ตามกรอบระยะเวลาของปีงบประมาณค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้ทางรัฐบาลมีการเผยแพร่นะคะว่านายกแพทองธารชินวัตรจะกำหนดรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งว่าประชาชนผู้ที่ขอรับสิทธิ์จะสามารถรับเงินได้อย่างไรภายใต้กฎหมายอะไรเงินจากทางรัฐบาลส่งตรงถึงมือพี่น้องประชาชนหรือว่าผ่านระบบธนาคารพาณิชย์โดยทางเลือกนี้ไม่มีระบบการชำระเงินหรือว่าเติมเงินแบบดิจิทัลวอลเล็ตค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะในส่วนของนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนรูปแบบในการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่ประชาชนใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วประมาณ 30-35 ล้านคนเตรียมรับการโอนเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ในเดือนกันยายน 2567 นี้รายละ 5,000 บาทก่อนค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ